สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพวกเราในหัวข้อบทบาทหน้าที่ของผู้ปกครองและครูในการส่งเสริมความฉลาดทางอารมณ์ให้แก่เด็กปฐมวัยค่ะ
ความฉลาดทางอารมณ์เป็นคุณลักษณะจำเป็นที่ต้องปลูกฝังในช่วงปฐมวัย
EQ หรือความฉลาดทางอารมณ์คืออะไร เราไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
EQ หรือความฉลาดทางอารมณ์ หมายถึงความสามารถในการเข้าใจอารมณ์ ความรู้สึกของตนเอง ควบคุมอารมณ์ ความรู้สึก และความต้องการของตนเองได้ ปรับตัวและอยู่ร่วมกับคนอื่นได้อย่างมีความสุขตามวัย เป้าหมายการพัฒนา EQ เด็กปฐมวัย คือให้เด็กเติบโตเป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข เป็นคนดี รู้จักอารมณ์ของตัวเอง บอกได้ว่าขณะนี้โกรธ ดีใจ เสียใจ ผิดหวัง มีน้ำใจ เห็นใจคนอื่น แบ่งปันของกิน ของเล่นให้คนอื่น รู้ว่าอะไรผิด อะไรถูก หยุดเมื่อผู้ใหญ่ห้าม อดทนรอคอย รู้จักขอโทษ เป็นคนเก่ง กระตือรือร้น สนใจใฝ่รู้ สนใจซักถามครู เมื่อครูเล่านิทานเรื่องใหม่ หรือให้ทำในสิ่งใหม่ๆ ปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงได้ เมื่อไม่ได้สิ่งที่ต้องการก็หาสิ่งอื่นทดแทนได้ อยู่ในกฎระเบียบได้ กล้าแสดงออก ยืนหน้าห้องได้ แสดงท่าทางหรือร้องเพลงได้ มีความสุข พอใจ บอกได้ว่าตัวเองมีความภาคภูมิใจดีใจเรื่องอะไร อบอุ่นใจเมื่อมีผู้ใหญ่ที่เป็นที่พึ่งทางใจ เมื่อโกรธเสียใจสามารถบอกเล่าให้ฟังได้ สนุกสนานร่าเริง สนุกสนานไปกับเพื่อน ครอบครัวไม่แยกตัวหงอยเหงา ประเด็นการสอน EQ เด็กปฐมวัย EQ พื้นฐาน ได้รับความรักความผูกพันจากผู้ใหญ่ รู้จักเห็นอกเห็นใจผู้อื่น การเข้าใจอารมณ์ตนเองและผู้อื่น การปรับตัว รู้จักการรอคอย รู้ว่าสิ่งไหนผิด สิ่งไหนถูก ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆ ทักษะทางสังคม การมีน้ำใจ แบ่งปันช่วยเหลือคนอื่น ทักษะทางสังคมเบื้องต้น การเล่านิทานส่งเสริมความฉลาดทางอารมณ์ของเด็กอย่างไร การเล่านิทานให้ฟังเป็นประจำ จะทำให้เด็กรับรู้ถึงสายใยรัก ความอบอุ่น ความห่วงใย ที่พ่อแม่ส่งผ่านมากับกิจกรรมในครอบครัว เด็กที่ได้รับการฟังหรืออ่านนิทานเป็นประจำ จะช่วยให้เด็กเป็นคนช่างคิด ช่างถาม และพร้อมที่จะเรียนรู้ในทุกๆเรื่อง นิทานเรื่อง ราชสีห์กับหนู
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีสิงโตตัวหนึ่งกำลังนอนพักผ่อนอยู่อย่างสบายใจในป่าใหญ่ แต่มันก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้น เมื่อมีหนูน้อยจอมซนวิ่งมากระโดดข้ามตัวมัน สิงโตโมโหมาก รีบตะครุบหนูอย่างรวดเร็วพร้อมคำรามเสียงดัง เจ้าถือดียังไง ถึงได้มารบกวนเวลานอนของข้า โทษของเจ้าก็คือความตาย ข้าจะฆ่าเจ้าเดี๋ยวนี้ล่ะ สิงโตพูด ช้าก่อนท่านสิงโต หากท่านปล่อยข้าไปในวันนี้ ในวันข้างหน้าข้าจะตอบแทนบุญคุณท่าน หนูร้องขอชีวิต ฮ่าฮ่าฮ่า อย่างเจ้าหรือจะตอบแทนบุญคุณข้า แต่เอาเถอะ ข้าจะปล่อยเจ้าไปก็ได้ สิงโตจึงปล่อยหนูเข้าป่าไป วันหนึ่ง สิงโตเดินหาเหยื่ออยู่ในป่า มันเผลอเดินไปติดบ่วงนายพรานเข้า ฮือฮือฮือ ข้าจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย มันร้องไห้เสียงดัง หนูได้ยินเสียงร้องของสิงโต มันรีบวิ่งมาตามเสียง เมื่อมาถึงมันก็รีบกัดเชือกจนขาด สิงโตจึงได้รับอิสระในที่สุด ขอบใจเจ้ามากนะเจ้าหนู ที่ช่วยเหลือชีวิตข้าไว้ สิงโตขอบคุณ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่ช่วยเหลือผู้อื่น ย่อมได้รับการช่วยเหลือเป็นการตอบแทน
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ พอจะเข้าใจ EQ ของเด็กปฐมวัยกันแล้วใช่ไหมคะ
ก่อนจบคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเรา ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ